โอ้ เบ็ดซุมื้อนี่
ตรงนี้เขาต้องลอยก่อนเขา
ครับ
เพราะตรงนี้เขากำลังหาหนูอยู่หาเขาลอยหาปลามัน
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
<laughs> นี่พี่น้องผมปลอมเป็นเจ็ดเบ็ด
อืมเฮ็ดกับ ผมก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดดวงยาวๆเฮ็ดคันยาวๆมันบ่หมานสำคัญสั่นว่ะ
อืม
ใส่แล้วมันเป็นกุโรไปไกลโพด
แสดงว่ามันไก่ฟัง
แม่นไปมื้อเช้านี่แต่ว่ามันอยากหายากแน่จังหน่อย
เอียง
เบ็ด
เป็นหยังคือบางสัน
ปลากินแล้ว
มันหัวจุ่ม
<laughs> มันเสียงไว้
โอ
มัน้สั่นบัดนี้มัน มันไม่อ่อนๆได้หรอมันมันขดได้ดีมันต่อแต่ว่ายังอยู่เก่าดิ
ยังอยู่คือเก่า
ตัวใหญ่อยู่
พ่อได้กินอยู่เนาะพ่อปอมเนาะ
ได้อยู่
ครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นยังไงกินแตะป่าอะไรเป็นได
ต้มไก่ครับมื้อนี้ <laughs>
<laughs> ต้มต้มตะป่าต้มตะป่าอะไรที
เออมื้อนี้ต้มไก่ซะมื้อนี้
โอ
ไก่เฮาก็
้นี่นี่
มีพ่อได้อยู่ได้กินคือกันล่ะ
พอสุกเป็นผู้คั่ว
ครับ
เป็นผู้เฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เครื่องเด้สูตรเด็ดแม่ท่วงพ่อปอม
ฮะ
เพิ่นนี่เพิ่น
อืม
ขั่ว หอมขั่วกระเทียม ขั่วข่าขั่วพริกแห้ง
ฮะ
ไปพอเอาไปใส่หม้อเนาะ หม้อเดือดไปฮึ มันกันน่ะ
มันเบียดกับฟดนี่มันคือกันบ่เนี่ย
ฟดไป
จักวะ
เหมือนกันน่ะฟดบ่ฟด โอ้โห
โอ้ฟดแล้วเนี่ย
ฟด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  นี่ใส่ในเครื่องเลยพ่อเฮา
ใส่เลยเนาะ มันมีสุแนวเหรออีนี่ก็ได้
อืม
ขันบ่พอพุ่นเด้อค่าครับพุ่นสามสี่กัวพุ่นไม่นำมาอีก
คาตะไคร้ เพื่อ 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 เอาเอาเอาให้เครื่องออกจักหน่อยกันนะพี่น้อง
แม่น
ครับพ่อสุขเฮาพ่อสุขสวัสดีครับ
ครับ
นี่นี่พี่น้อง
อันนี้ว่า
เปิดหม้อแน่พ่อสุขเปิดหม้อเมื่อน่ะ
หมอวะนะ
เปิดหม้อนี่บุ้ยน้ำสีแม่พ่อปอม
นี่
ว่าเมื่อสีเดียวกันกับเนื้อไก่เลย
เนาะ มันดี
เนื้อเหลืองไฮเลยไก่ไหม
ยังมีหุยเลยครับ
เอาเอา
พูดละแล้วมันใครอ่ะ
อุ้ยไข่
สุกไป
พอท่านสุกอยู่หัวเต้าออกจากช่วง
<laughs> ไก่สาวแม่ไข่ด้วยครับพี่น้องนี่
เพราะว่ามัน มันมีมันมีพอได้กินอยู่ครับแต่ว่าก็สิบ่ถือว่าสิหลายกันปานใดอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่เฮา ให้น้ำเดือดน้ำหยังกันเด้อครับมัน
อ่ะพอสุกปิดหม้อเข้าบัด
ได้อยู่ได้กิน
ไปปิดไฟกัน
อืม
พอปอมเป็นในต้มไก่เฮาไหมหมอเป็นในหมอ
เป็นไรหมอดำคือเลยวะ
เปิดมาสุก มึง ป๊อดน้ำไหมนี่แม่แม่
อ่ามันหยุบลงพอดีเนี่ย
มันไหมมันไหม
ลงเลี้ยงให้หุ้ยเมียงเลยล่ะ
แม่ มึง
ใช้น้ำไหล
อืมนี่แหละพ่อนี่แหละ
กำเกลือลงพ่อบัดนี้เฮา
สดกันนี่หอดหมดแรงอยู่เนาะ
อยู่บ่ได้ ปาด ใส่ใส่อันนี้บ่แม่นหรอก
บ่มีจังจักแนว
อืม แต่ซ้ำนี่ก็ทันพอดิ
นี่แหละมันจังๆพอสุก
คือซ่อนใส่อีก
ไปพอระบือเนี่ย
ต้องสมบูรณ์กันนี่เพีย
นี่แม่น
เอออันนี้ว่ามานี่ใส่เบิดปุกก็ได้นี่
บ่แม่นหรอก
เจ้
ใส่ขมขาลั่งบ่
เออ
ฮะ
ใส่มันสมส่วน ผมกำลัง
อืม
ไม่ผมกำลังใส่บ่ได้ดิเอ็ม
คนละแนวกันเด้
ทุดก็ไปยิงแถวใจแง่จน
โอ้มื้อนี้ต้มไก่สาวแม่ไข่ไหมพี่น้องมันหยาบหยาบอยู่
โอ้น้ำเลี้ยงง่ายๆ
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเขาไม่ไก่มัน แม่นว่าพ่อปอม
แม่นครับผม
บีบดาบบีบดาบเออโอ้โอ้
โอ้ เข้มเข้มเข้ม
เอาละเกียร์โซ่ละพี่หนึ่งแล้ว
<laughs> สายสายยังนี่
ใส่เข้ม
แต่ว่าจะแม่นสิแม่นความพอพอปอมอยู่ดิ
ที่มังกรบาด
ดีว่าดีมันสิถึงกับหมอบุญ
น้ำมันไหล
วายว่าเมียนเด้อ
เอา
ฮะ
พ่อเอ้ย
พอสุกด้วย
เกียร์ท่านออกฤทธิ์ทีดิ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
ที่มังกรที่มังกร
แต่ว่าเจียวออกดีเขากินอิ่มแล้ว
ที่มาพ่อ จะเป่าอะไรหรอกไม่อายหรอก
เบิดคู่ตอนนั้นทางหวัน
เลยขันนาเลี้ยงเลี้ยงที เอ็ดเนี่ยรถเลี้ยงมันเดี๋ยวนี้
มันตัวใดฮ้อนโดนนี่เพิ่นนี่
เป่าในเด้อพ่อเอ้ย ลิ้นด้านนี่ว่าเป่า แล้วเป่าแห้งไรมัน ออกจากรูเลย
ซิมกับซิมคักซิมเนี่ยซิมเถอะละทอรอพี่
ที่มันตัวเราพี่นี่จัง
จิ้มหน่อยบ่จักจังจะจิ้ม
จังสิจักจางจักเข้มมันออก
ถ้ากินแข็งๆอยู่ดิกินได้อยู่ดิ
หอม
จาง
โอ้
แม่นบ่
ดมมึงเหรอ
แม่นเดี๋ยวเอาเอาก้อนเอาก้อน น้ำร้อนด้วย
ฮ้อนบ่
พอดีพอดี
พอดีพอดีใส่ผักเข้าบ่นี่
เอาปากเข้าเอาโป่งเข้า
ผักตำเข้าไป
เอาว่า จัดการ เนี่ย
ใส่บ่เลยพ่อปอม
ใส่เบิดเลยครับใส่เบิดเลยเออ
จงต้านนั่น
จงตะถาดไว้
ขาด
อันใส่เบิดไว้พอพอไม่เอาถาดมันน้ำ
เอ อมึง
มาหมดก็สิใส่หมดตัวเนาะ
ใส่เบิดเลยว่าอืมนี่ละหอมแบบเอาไป
ว่าสิโอน ว่าสิเอาปูน้ำเพิ่น
พ่อปอม
ครับผม แม่น้ำยา
อ๋อพ่อกินข้าวแซ่บพี่น้อง
ไปกันนะ
บวกใหญ่ๆนี่เนาะ ข้าวแซ่บ
เจ้านี่ไปหาปอหวดไปพอกันพอดีแต่ว่าปูคือบ่โตใหญ่คือเก่า สองนิ้ว
มันตัวใหญ่มันบ่แซ่บครับ
อยากได้มาใส่ปลาไหลสนว่า
โอ้
โอ้อยากได้เซฟอะไร
โอ้เอาโมกามใหญ่แล้ว
เออ เพิ่นบ่ให้วะ เพิ่นว่าปลาซิวก็ได้หลายอยู่ ปลาซิวก็ไปหมกปูก็ไปป่นว่าซั่นว่า
น้องปูเนี่ย
แม่นครับผม
น้องปู
แต่ได้บ่ปาดเพราะว่าเรียกกับปากคอใหญ่บ่สนุก
เอาพอดีเลย
พอสุกครับ
บ่ต้องบ่ต้องเป่าเลยว่าพอดีเลย
แม่นบ่ล่ะ
คนปรุงคนปรุงไว้แล้วจักอยู่เนาะ
พอดีเลยบ่ต้องเป่าเนี่ย
แม่น สิมาไปเอ็มอยู่ไสเนาะ ยันได้ยันมาไปเพื่อนเลย เนี่ยเนี่ย สาวเขาก็ได้
นั่นบัดนี้อย่าว่าน้ำหน่อยแล้วบัด ปวดหัว
ต้นรักต้นรัก
พอสุกอันมัน
เดี๋ยวแม่สุขแม่พ่อน้องสุบุทุกคนเด้อครับ
หมด แล้วก็ เตรียมใส่ผมเลย
แม่อ้วนแม่อ้วน ครับเกี่ยวเขาจะนำแล้วก็ดี นายหอมน้ำจ้อแม่อ้วนเขาก็ได้
คุณต่อครับ
ถ้าขมาน่ากินเขาจะนำเด้อครับ
ต้มไก่ต้มไก่ เนี่ยพ่อของเขาข้างหลังก็เปิดเอา
แม่น
เปิดปิดเปิดปิด
มันล้มตัว
ครับครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกเอาดอกแม่ เนี่ยเนี่ย
จำเลยพี่
จำคำไม่ใหญ่หรอกพ่อแก้ว
อืม จำคำน้อยหลายบ่แซ่บดอกไหนก็ได้
อืม
มันมีค่ะ
ว่า
โอ้
ไก่
เอาปะ สุดยอดปะ
โอ้เสียบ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 
ผู้มักดากต้องกินดาก
ไส
ดากบ่แม่นบ่
บ่
ดาบนี้แล้วจะ
เด้อ
เรื่องอะไรล่ะจะอยู่ในหมอจะอยู่ในหมี
อืม
มาเด้อแม่นิดประขวนเฮาก็ได้
เดี๋ยว
กินข้าวกินน้ำเด้อประขวนประขวนแม่
เอาท่าอันนี้ก่อนยังบ่
ต้ม
นิด
สองกัน
ต้มไก่สาวแม่ไข่ ใช่ครับ
อืม
พี่จุใจกินเขาครับผม
เออ
เจ้าเอ็ม
สุดใจไหมเตรียม
เจ้าเอ็มเมื่อบ้านอีกแล้วมั้ย
กลางเอ็มกินไก่ว่าเป็นหรอก
โอ้จับจับจับบักไง
มันกินเป็นกระป๋องแปลกก็ กินหนูกินหยังเลย
อ่า มานี่กินหนูลูกเดียวที่ทางเยี่ยมเนี่ย
ตามหาหนูอยู่
จัดไว้ทาเด้อ
ไม่ยากไม่ยาก
ไปสุกอ่ะ
เฮามีฟาร์มอยู่บ่อย่างยากหรอกหนู
ไก่สาวแม่ไข่ไหม
เฮามีฟาร์มอยู่บ่ต้องยากหรอกเลี้ยงหนู
คักเนาะ
อืม
อืม แซ่บคัก ผู้หนึ่งเด้อ บ่คิดฮอดบ่เอิ้นมาเกีย
โอ้ หวังแง่ได้น่ะนะ ลูกไส้พ่อปอม ลูกไส้ของแพร่
แต่มาย่ำพุ่นละพาไปล้อมตุ่มทั้งหน้ามณฑล
<laughs> ไม่ก็ผู้หลาบหลาย
โอ้บ่อยเราไปอีกแล้วบ่เนี่ย
ย่าไปล้อม
มาวันนี้จัดไก่ตัวนี้มันทนกันนี่มันทนกินเลยบ่เนี่ย
พี่สมโพธิ
อืม
คนมันมากินปลาสลิดมันมากินไก่
อ๋อพี่ อืม แม่มุ้ยเพิ่น เพิ่นไปตากผ้าอยู่เพิ่นสิกินน้ำก้นพี่น้อง
ไปตัก เออ
ช่วงมึงนึงบ่ได้ขาไก่พี่น้อง บ่ต้มไก่กิน ไก่หายไหม ไก่เสียไหม เป็นจังไดมาจังได
อืม
เสียก็เป็นเนาะไก่ก็ได้
อืม
ไก่จรจัด
<laughs> ไก่
ไปใส่ไป
ไก่ อั่น ไก่สวน
ไปสวน
ผมถามกันนะไก่อยู่นี่จำได้ว่ามาจากตัวจากตัว
บ่
ฮอดบ่รู้จักว่า
จำได้บ่นับก็เสียบ่บุ
เสียแล้วเสียเลย
เราพอจักอยู่ดิ
ที่สุดใจชื่อได้เด้
เออมันเคยย่างน่าสนใจจำเนาะ
อืม
บ้านบ้านน้องตื่นนี่นี่
โอ้ปอบปอบมัน
เออนี่บ่ตับต่อมัน
ตับ
ว่ามา
กินตับ
โอ้ยอันนี้ล่ะแต่ข้าอ่อนนี่มันกินกับต้มไก่ สุดยอดได้เลย ถ้ายำบ่แตกก็ย่างมันฆ่าพ่อละพอ อ่า
เนี่ยพอสุกดอกดอกนี่นี่ กินเขาเลยเล่บ่เนี่ย
ดอกกลับบ้านบ่ได้จน
<laughs> นอนอยู่นี่ล่ะ
อืม
นอนตะกอนนอนอยู่อูเดียเนี่ย
มันแล้วพาแห้งหมดแล้ว
อืม
เอา
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้มีแขว
เนาะ
<laughs>
ซักเอ็มเบ้าดินี่แม่
ข้างอยู่
เอาให้ในห้องพ่อเลยติ
อืมห่วงไหม
<laughs>
อ๋อ
ไก่ตายแล้วก็ยังเต้นได้อยู่
จักได้แล้ว
หมู่นั่นมัน ยังพอความอยู่บ่ได้หรอกว่า บ่ได้ฟังเบิดมือบ่ได้ฟัง
คุณแม่นี่กดปุ่มดิ
แม่นกดปุ่มนั่นบ่มีโฆษณาไหมมีแต่เพลงอย่างเดียวไหม
เออ ไปฟังแล้ว เบิ่งแล้วขึ้นนี่
ไปฟังคนนี้ ไปฟังคนนี้เสี่ยงกันแล้ว
เออเออ
สมอยากบ่ สมอยากบ่ต้มไก่ พอสุก
กันมาหลายมือแล้ว
อืม
เด้งมือนี่หลายมือหมูย่างมือนี่
พอสุกกับแม่หมูอยากกินต้มไก่
แม่มือเราเล่งหลายมือแล้วมือใดต้นฟ้าชวนกินต้มไก่น้ออย่างนั้น มือเก่ามาท่วมพอดี
พอปอมบอกสู่ฟังเล่นบ่
มาท่วมผลข้างหมอไว้พอดีไหม
อืม
ทางหมอไว้แล้วคอยซุกมาหายก็น่าว่าพอดีมาพอดีเลยบอกจัดการ
อืมนะแต่ผมไปสิสู้กันพอสุกเลย กินต้มไก่น้ำพอสุกเข้าเนาะ
ใครอยู่มาท่วมมืออย่างกันบางว่านนี่บ่ได้มาแล้วว่านจำนี่อยู่ตลาด
เห็นตัวอื่นกับมาบ่ได้
นะ
อืม
มือนำหาหมอ
ว่าเราจะเป็นคน มักเลี้ยงแต่ว่าบ่มักขาแต่ว่ากันขาเรากินน้ำกันนี่บัด
อ่า
ขาบ่เป็น
นอกกว่า
แล้วก็ตีกันบัดนี้กับไก่บัดนี้
อืม
มันก็บ่ย่านคือกันได้บัดนี้มันบ่ย่านพ่อปอมกันได้บัดนี้ โอ้ นั่งอยู่ซื่อก็มาตอดกันบัดนี้ก็ตีกันบัดนี้
แก้วกระเตียบ
เขาตาว่าแก้ว
มันเข้าไปน้ำน้ำ
แม่นไอ้น้ำซุปเข้าไปอีกนะ
อืม
อืม
สุดยอดเลย เอาทำยังไงยำเลย บักกอกเข้ากับแสบได้ยังไปละ สุดยอดเลย กินตอนนี้พอเอา กินแต่น้ำแล้วเว้ย
สวรรค์น้ำ
อืม
ตอนบ่เบิดได้ว่า
อืม อันนั้นบอกเห็ดตอนนี้ไงเนี่ยเอาเนี่ยเอาไตเอานี่เนี่ยโอ้ตอนนี้นะเอาต้น
ผมลองต้นหนึ่งแล้ว
<laughs> ยัง ยังเหลียเสยว่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไก่ยังไงมาไตไงแท้
นี่ละ
ไก่ไง
บัดบัดตับหน่อยๆเนาะ
มาตับขึ้นหน่อย
ของนี่
พอได้ละ
ก็จะให้พ่อความ
พอแล้วล่ะ
ไตว่าจะให้พ่อความยานค่าข้อนะครับ
เอา เพราะว่ามันบักไข่ร้อนไหมเนี่ยไหม
หอม
<laughs> หัวหัวมันจะให้ไหมต้องไหม
อันหมูไก่
แสดงว่าอยู่อยู่หันอยู่หันยังยังรับของ
ยัง หมูไก่อยู่มันบ่มีเปียกมันจะแตกเด้เขาต้ม
อืม
แต่ได้ยาดูจังตอบกันละเอียดเลย
แม่เลย มันจะแตกออก
พ่วงไข่ไงวะ
ไง
เนี่ยอยู่ได้ไหมมันแตกกว่าเฮ้ยพอสุก
มีไข่แกะมันแตกกันเนาะใส่นี่มันแตก
อืมครับ
ว่าจะจัดไปหมออยากจังไงจะ
มันเดี๋ยวมันแตกอะไรหรอ
เมื่อบ้านทางนี้บ่สำบายที่ไหนวะ
มันมี น้องอยู่นี่พ่อ
อืมนั่นเด้
น้องไก่
นี่เด้ว่าแม่นเด้
เออน้องมัน
อืมนั่นนั่นนั่น
ครับ
น้องไก่ก็มีพอสุก
นี่
อืมน้องฟังว่าอ๋อ
ตบดาบ
บ่แม่นหมู่กับอันมันหนีโตเลยแหม
อ๋อครับครับ
นี่แหละโอ้ยกับฝ่าผ้า
ว่าได้ปอปอม ครับป้าป้ากับซุ่มหนึ่งอีกเด้
มูกับเหล็กมันตบดาบเขาคือมันเข้าไปมัน
อืม
ตาผ้าม้วนเล็กม้วน
เข้าไป
แม่มันเป็นฟันไหม
เขาเอาแนวหอยไว้อะ
มันมันหนีไม่ไงอ่ะ
แม่น
อืม
มันเป็นฟันเขาจะเงี้ยรอดเนี่ยเพราะยังไปวันนี้ฟันื
อ ม
ว่า
จักมันเป็นฟัน
แต่มูกับเหล็กมันเป็นแบบ เอาแนวหอยไว้มันเข้าไปจะมาทั้งเขาเอาเอาจะมันสับปะหลังหอย
มันว่ามันกงเด็กมันกับฝ่าผ้าแต่แปลก็ยังของพญาสมปองอ่ะนะ
อืม
อ๋อครับครับครับผสมปอง
อ่า
อืมกลับมาพาไปเดาดอกว่า
แม่น
มันกินมาเสียวันนี้มันซ้ำปะ
โจ้ถึงตัวนั้นตายเบิดแล้วเนาะ
แม่งครับ
ซ้ำเลยเนาะเอานั่นไปยามก่อน <laughs> ขึ้นเอือแล้ว
ว่าบักที่ก็บัก บอลเนี่ยมันต้องมันเขาเขาใส่นี่แหละเขาก็ใส่หมันอยู่ดิ
แม่นป่ะ ของข่อยบ่ได้กลับฝ่าผ้าเพราะของข่อยใส่เสียมกับสมวกหน่อย
ที่ว่าอย่างนั้นโอ้ยบอกว่าได้
เอิ้นกับหยังของเจ้า
นะ
เจ้าเอิ้นกับ
บ่มีซื้อเลย
คือกับฝ่าผ้านี่ เขาก็ต้องมาสั่นล่ะแต่มันมีกี่ล้อ
อืมโอ้ย เริ่มตักตีนนี่พอตอนนี้
มันบ่ใหญ่ดอกประมาณ <laughs> ซ้ำฝ่ามือนี่แหละ
อืมมันเป็นวงกลมซ้ำถ้วยกับแกงนี่ว่าแม่นติ
แม่จ๋า
เออก็เป็นมันก็เป็นกลมแต่มันเป็นฟัน
บ่มันเป็นกับเหล็กอ่ะมุตะปิงแม่แม่ท้อง
เออ
เห็นแล้ว
แม่ท้อง
อืม
มุกงะของพี่แม่ มุตะปิงแม่แล้วเจ้าหมาก็มาขาย
โอ้หลายอยู่ดิ
ข่อยซื้อ เฮ็ดว่าเป็นหนีบเจ้าของเลย ครับหนีบนะเป็นโง่ตบ
มา แต่หมู่ใดเขาลืมั
คร บ
แต่หมู่ใดเขาลืมเนี่ยเขา
บ่ลงจากสองเคียดแม่
ย่างไปดีบ่ดีหนีบเส้นของนี่
แปลว่า
ผู้ใดสั่งกล้วย
บ่แม่นนี่ มาจังสิมาแปลกๆเลยนี่แต่หมายก็มามีด่านหน้าโรงเรียนของผมว่า
หืม
อืมมันมาส่งบักต่ำ
แม่นบ่ โอ้เขามาส่งเขามาส่งเขามาส่ง
ต่ำมาส่งตะกล้วยสุก จังหวัดเลยเหมือนนี้
โอ้ยแม่เฮาสองคนก็กินเขาหลายเดี๋ยวแต่มันแม่ เขาแซ่บเนาะ
กล้วยเฮาก็มีหลายเที่ยวเลยเฮาไปนำกันบ่
บ่ ให้แพงไว้ถ้ากินอยู่
ส่วนนี้เขามี
ไปแต่พี่สาวน้องกินเลยนะพ่อ
เออ
เขามีหม่องลงตัวพอ เปิดช่วงตลาดตัวนี้
แม่นเขาเจ้ามา ก็มาแต่ไกลอยู่หรอก
ทางเรื่อยทางคนเราจะมีปลากล้วย
โอ้เดี๋ยวบ่ดีก็เนาะเจ้าเอ้ย
แถวเตียงก็
แต่ว่าเลยดิ
เป็นได้บ่ไง
มันบ่ดีมันด่าเจ้าของบ่
มันก็ออกไปน้ำหนีจากเฮาน้ำเรื่อยละ
อืม
แถวคนนี่ดอกว่าว่ามันแถวเพื่อ
เพิ่นเอาขึ้นไปเด้อ
มานำกันนี้หนีจากกันก่อนบ่
ของธรรมดา
ประตูกว้างเลย
อืม
เขาคุ้ยเขาเขาแขวคุ้ยแขวคุ้ย
เฮ้
บ่แม่นแขวคุ้ยแขวค้อนเลย
เออแถวกล้วย
บ่แม่นมันค้อนแล้วว่าดิ
เออ
อืมเขาเอิ้นแขวกล้วยอ่ะ
เป็นต้น
เนี่ย
ไปเด้อ
อันนั้นก็คันแกงมันนี่นี่แกงมันหวานกินกินกิน
มือหลังบ่ได้ออกการทำงานก็ นั่นคือว่าผมมาผมเคยเอาไปแล้ว
เออ
เฒ่าแล้วว่ามันเฒ่า
ไปกวางตอกเสียงบ่ไปเลย
ตามอายุไข บ่ว่าจะหมาล่ะ
คนก็คือกันล่ะ
อ้า
แต่ความพยายามไม่เสียก็บ่ก็หลงหมดทางเนาะขนาดใส่ยังเว้นข้างเนาะ
บ่ขึ้นพากันย่างหรอกย่างรอสองมื้อนั้น
ตาก็สิบ่ดีไป
ย่างรอสามเที่ยพยายามยามขึ้น
ตาก็สิบ่ดี ตาก็สิบ่ดีไปหมดล่ะ
อืม
มันเป็นไปเรื่อยเด้
อืมแม่น มันเป็นมั่วเป็นแบบว่าเฮา จังไดดอก
บ่จังหั้นคือแท้ผู้เก่าเพิ่นตัดไม้ยูคาออก
คันเป็นคนนี่ไปหาพาไปหาหมอจนลึงล่ะจนลึงหมอนั่น
มันก็เลยจำบ่ได้
อืม
เพิ่นตัดต้นยูคาออกก็แล้วมันเลยจำบ่ได้ เที่ยวเที่ยวต้องขากล้องดีดีเดะ
อยากให้ไปอยากให้ไปนำก็แต่ว่าไปบ่ได้ไปแล้วสภาพบ่ดี
เอาพอห้องบัดนี้
ขึ้นกับคนล่ะ
ฟัง
<laughs> แม่น
ว่า
อืม เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โตก็มาส่งพ่อส่งแม่เพิ่นมา โรงพยาบาลมาแวะกินข้าวกินน้ำเด้อครับเป็นต้นเฮาก็ได้
ครับ
อันนี้ก็เงินอยู่ในกินก็มีจังซี่ล่ะผู้ป่าน้ำน้ำครับ
เขาเลี้ยงไว้เขาเลี้ยงไว้เขากับพ่อได้อยู่ได้กินเนาะพ่อไก่เขาเนาะ
บ่ถือว่าได้หลาย แม่นเด้ครับ
พ่อได้อยู่ได้กิน
ซึ่งอย่างกันเฮาบ่เลี้ยงไว้มันก็บ่มีหยังสิได้อยู่ได้กิน เพราะฉะนั้นเพิ่นสิว่าให้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงมีผักมีหญ้าบ่ต้องไปปลูกหลายดอก สองสามต้นก็พอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว
ครับ
แต่ว่าเฮา ก็อนุรักษ์ไว้แค่นั้นล่ะ ผมก็ขอส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บางคนก็สิปวดสิเงีย สิว่าสิเบียว่า โอ้ผู้นั้นผู้นี้ก็จักเฮ็ดจังซั่นจังซี่วะนะก็บ่ได้ว่าหยังหรอกครับวันนี้ผมก็ขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับแต่สำหรับมื้อนี้ที่ทำมาเกิดเฮาสิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ